เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋านะคะ ในช่อง J CAR D วันนี้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าเอาพี่คุกกี้มาให้ชมกันอีกแล้วนะคะ สาวกพี่คุกกี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ใครจะเอารถสวยๆที่เราคัดสรรคุณภาพมาให้แล้วนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ เป็นโฉมปี สองพันสิบแปด นะคะ มากับสีบรอนซ์เงินนะคะ สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะคะ ไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลนะคะ ราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้ลูกค้ายังไม่ต้องกังวลนะคะ ลูกค้าสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าซื้อสดได้ ลูกค้าอยากจะดาวน์ก็สามารถทำได้ แต่ถ้าอยากได้รถดีมีคุณภาพ เราคัดสรรให้แล้วไม่ควรพลาดค่ะนะมาชมกันนะคะ กับสภาพเข้ามาใหม่ๆเรียวๆเลย และเป็นสีที่ทำความสะอาดง่ายนะคะสำหรับคนที่ชอบขับสี่นะคะจะจะเอามาให้ชมเลย บอดี้รถเดิมนะคะนี่ตัวแกบด้านข้างเดิม โคมหน้าเดิม ไฟหน้าใสๆตาลูกแก้ว เหลี่ยมสันตัวรถรวมไปถึงตัวฝากระโปรงดูสวยสดใหม่นะคะกระจังหน้าโครเมียม แล้วก็ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ แปดกไก่วแหวนห้าหกสองหนึ่งนะคะ ลูกค้ารีบคว้ารีบตัดสินใจนะคะ หรือจะนัดดูรถกับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ก่อนได้เลยนะคะ อยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาดูตัวรถตัวจริงได้เลยค่ะ หรืออยากมาสัมผัสทดลองขับก็สามารถทำได้นะคะ ดูแกบด้านข้างเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ สภาพสวยสภาพเดิม คิ้วนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าว ไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลง แล้วก็ตัวเบ้าโช้คกระบอกโช้คนะคะ สภาพไม่มีการแปลง ไม่มีการดัด ไม่มีการเปลี่ยน ตัวล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กตัว standard ของโรงงานนะคะ ของโรงงานนะคะ เป็นดิสสี่ล้อนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าไม่มีสภาพไม่มีการ แก้ไขไม่มีการแตกหักนะคะ ตัว ไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี ก็ไม่มีรอยร้าว เป็นสภาพรถที่พร้อมใช้แล้วจริงๆนะคะ เราทำความสะอาดสปาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางให้เลี้ยวเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านรับรถขับกลับบ้านได้เลยนะคะ เป็นรถพร้อมขับรถพร้อมใช้เรามีการรับประกัน warranty สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการได้รถ ห้า ดาวแน่นอนนะคะ ตัวรถนี้น้องจ๊ะจ๋ารีวิวกล้องสดให้ชม แล้วเป็นกล้องเรียวๆที่น้องจ๋ารีวิวนะคะ ข้าราชการบำนาญข้าราชการชอบใช้นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของเจ้าของธุรกิจอาชีพค้าขายนะคะ อยากมีรถเจ็ดที่นั่งใช้สักหนึ่งคัน ลองมาหาน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์นะคะ น้องจ๊ะจ๋ามีคำตอบให้ลูกค้าทุกคำถามแน่นอนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ น้องจ๋ายินดี support บริการลูกค้าทุกท่านแบบเป็นกันเองเหมือนคนในครอบครัวนะคะ มาเอารถสวยๆกับน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะอ่าเราดูนะคะ รอบคันไปก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกันอีกทีนึง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟิล์มนะคะ ฟิล์มนี้นะคะเป็นอ่าด้านข้างๆเนี่ย หกสิบ นะคะ เป็นฟิล์มของลามิน่าด้านข้างเนี่ยจะได้ หกสิบ แล้วก็ตัวด้านหลังนี้นะแปดสิบ นะคะอ่านี่เลยนะคะเหลี่ยมสันตัวรถเนี่ยมอง สี่สิบห้า องศา เห็นเหลี่ยมสันคมชัดเจนนะคะนี่ไฟท้ายแท้ไฟท้ายเดิมไม่มีการแตกไม่มีรอยร้าวนะคะแก็บด้านหลังนะคะสวยเดิมงามแล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะทั้งสี่เส้นทั้งสี่ล้อนะคะตัวล้อแม็กเนี่ยนะคะไม่มีรอยเบียดนะคะไม่มีรอยชนไม่มีรอยตำหนินั่นเองเดี๋ยวน้องจ๋าจะมีการสปาให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบก่อนที่จะ ส่งมอบให้ลูกค้านะคะลูกค้าสบายใจหายห่วงได้เลยนะคะเอาตัวรถสวยๆเดิมๆไปใช้ได้เลยนะคะลูกค้านะอ่ะไปดูนะคะในส่วนของด้านหลังว่าที่เก็บสัมภาระกว้างขวางหรือไม่นะคะมาชมกัน เรื่องโครงสร้างนะคะเรารับประกันคุณภาพบริษัทเราวารันตีให้แน่นอนนะคะมีลายลักษณ์อักษรบอกชี้แจงชัดเจนนะคะตัวนี้เป็นตัว Sigma โฟร์ ขับสี่นะคะหรือว่า โฟร์ Wheel นะคะใครที่ชอบเดินทางไกลนะคะชอบ Adventure นะคะลุยๆนะคะปีนเขานะคะดันโคลนนะคะมาเลยนะขับสี่ของเราเอาอยู่นะคะนี่นะคะตัวน็อตฝาท้ายนะคะสภาพเดิมตัวรอยเม็ดอาร์คสภาพต่างๆเนี่ยนะคะตัวรถนะคะเหล่านี้สำคัญนะคะรอยขันของตัวประแจไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะถ้าเก็บสายไฟนะคะสภาพเดิมๆคันนี้นะคะลูกค้าถ้าฟรีดาวน์นะคะลูกค้าก็สามารถจะผ่อนได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทไม่เกินนี้แต่ลูกค้าได้รถแนว luxury นะคะเป็นสไตล์ พี วี วี เจ็ดที่นั่งไปขับเลยนะคะถุงอะไหล่เครื่องมือแม่แรงเราก็ให้ไปครบแล้วตัวรถเนี่ยไม่ช้ำแล้วก็สภาพเนี่ยเป็นรถสภาพที่เราคัดสรรมาให้แล้วจริงๆนะคะตัว headroom นะคะตัวเบาะนะคะโครงสร้างต่างๆนะคะสวยเดิมหมดเลยนะคะขับไปหาลูกค้าขับไปเที่ยวขับทำงานนะคะประหยัดเหมือนกันนะคะพูดถึงว่านะ สองจุดแปด นะคะลูกค้ากังวลว่าเฮ้ยมันจะประหยัดมันจะกินน้ำมันมันจะเปลืองน้ำมันนะคะบอกเลยว่ายิ่งขับทางไกลนะคะเครื่องยนต์ใหญ่ๆยิ่งประหยัดน้ำมันทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรสภาพถนนและการบรรทุกของเรานะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมีเหตุมีผลนะคะลูกค้าอ่ะ มาดูนะคะในส่วนของแก็บท้ายนะคะตรงนี้แล้วก็เหลี่ยมสันนะคะมุม สี่สิบห้า องศาด้านฝั่งขวานะคะลูกค้าก็จะได้เห็นเลยว่าตัวรถที่จ๋ารีวิวนี่คือสวยนะไหมนะคะเดิมจริงๆไหมนะคะน้องก็จ๋าให้ดูน็อตตรงไหนบ้างนะคะลูกค้าอยากให้น้องจ๋านำเสนอจุดไหนเพิ่มเติม request เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะนี่ตัวล้อแม็กด้านหลังนะคะตัวน็อตนะคะไม่มีแกะไม่มีถอดแบบนี้ลักษณะตัวรถเดิมๆอ่านี่ภายในนะคะถ้าเป็นตัว สองจุดแปด เนี่ยภายในของเขาจะได้เป็นเบาะสี ส้มนะคะ ชานมแบบนี้เลยนะคะ แต่สภาพเบาะก็ดูใหม่นะคะ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโลนะคะลูกค้า เบาะใหม่มากนะคะ ตัวเบาะสภาพใหม่นะคะ สภาพ ไม่มีชำรุดไม่มีขาดเลยนะคะ ไม่มีชำรุดไม่มีขาดสภาพเบาะเดิมของแท้ของเดิมเบาะคู่หน้านะคะกระเป๋าจิงโจ้มีให้นะคะ ที่ชาร์จไฟบ้านมีให้ครบ ลักษณะ พิเศษต่างๆนะคะ การใช้งานของอุปกรณ์นะคะ ที่ให้มากับตัวรถไม่มีชำรุดนะคะ นี่คานน็อตเสา B นะคะ ไม่มีการแกะการถอดนะคะ ตรวจสอบได้นะคะ สามารถพาช่างมาดูรถกับน้องจ๋าได้เลย ถ้ายังกังวลนะคะ กลัวได้รถไม่สวย กลัวโดนยำรถขาย กลัวได้รถย้อมแมวขายนะคะ ลูกค้ามาดูรถเลยนะคะ ตัวน็อตไม่มีแกะนะคะ กระจกบานแท้บานเดิมนะคะ รถที่นี่ไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาขายนะคะ เอาบริษัทเป็น warranty เลยนะคะ บริษัทมีความน่าเชื่อถือแน่นอน ลูกค้าสบายใจได้ เปิดขายมา ยี่สิบสี่ ปี แล้วได้อันดับหนึ่งของประเทศแล้วนะคะ เรื่องของคุณภาพนะ ในส่วนของตัวนะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าไปที่ทางคู่หน้าเหมือนเดิมนะคะ แอร์แบ็กได้หกใบนะคะ ดูตัวเบาะดูสวยนะคะ ลูกค้า เบาะสวยเบาะสดมากนะคะ เบาะสีส้มนะคะ ดู luxury สุดๆนะคะ ดูสวยดูแพง พวงมาลัย multifunction นะคะ paddle shift นะคะ แล้วก็ตัว ตัวหน้าจอนะคะ กล้องถอยนะคะแอร์ออโต้แล้วก็มาด้วยเกียร์ออโต้ค่ะนะคะ ตัว Eco Mode Power Mode นะคะ โหมด Off นะคะ โหมด Auto Stop มีครบนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอจุด โฟร์ wheel นะคะ เราเลือกขับได้เลยโหมดขับสองขับสี่นะคะ เราเลือกตามอำเภอใจเลือกตามชอบได้เลยนะคะอ่ะเรามาดูในส่วนของตัว เครื่องยนต์นะคะ เราดูรายละเอียดตัวอย่างไปหมดแล้วนะคะ พวกคอนโซลหรือว่าตัว อุปกรณ์การใช้งานนะคะต่างๆ ระบบฟงระบบไฟ ระบบเบรก ระบบเครื่องเสียง เครื่องยนต์นะคะทุกอย่างใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม นะคะเพราะถ้าถ้ารถไม่สมบูรณ์แบบน้องจ๋าไม่ปล่อยไม่ขายแน่นอนนะคะ รถของน้องจ๋าที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าต้องเป็นรถที่สภาพพร้อมขับ สภาพพร้อมใช้นะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์ทำอะไรเพิ่มเติมให้เสียตังค์ให้เสียเวลาให้เสียเงินในกระเป๋านะคะ ลูกค้ามาเอาตัวรถเดิมๆที่น้องจ๋า support ให้ลูกค้า แล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้าไปขับต่อได้เลย แล้วรถ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ เป็นรถรุ่นที่ทนนะคะ ขายดีประหยัดแล้วเป็นรถที่ค่า maintenance ไม่แพง ไม่มีค่าปัญหาจุกจิกกวนใจให้ลูกค้าเสียดายตะให้เสียเวลาแล้วก็เสียใจเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์ว่าสภาพสอดคล้องกับเลขไมล์หรือเปล่านะคะ ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกิโลนะคะ ไปชมกันเลย ค่ะนะคะ เรามาชมในส่วนของตัวสภาพเครื่องยนต์นะคะ ฝาครอบเครื่องเดิมนะคะ สภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าเช็คค่า ซี ซี เอ ให้ก่อนส่งมอบนะ น็อตตัวแก้มขวาแก้มซ้ายเนี่ยนะคะ ต้องดูก่อนนะคะ นี่คือแก้มซ้ายนะ ตัวน็อตลามมาถึงตัวคานตรงนี้โค้งมานะคะ แล้วก็ตัวน็อตยึดโคมไฟนะคะ แล้วก็เป็นตัวคานหน้าที่ไม่มีขยับเลยตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยชน ตัวน็อตไม่มีแก้ไขนะคะ ถ้าไม่มีการแก้ไขแสดงว่า เครื่องยนต์นี้นะคะหรือโครงสร้างชิ้นหน้าชาติด้านหน้าของตัวรถไม่มีการดัดแปลงไม่มีการซ่อมไม่มีการทำอะไรมาทั้งสิ้นแสดงว่าเครื่องยนต์เดิมโรงงานค่ะนะปั๊ม เอ บี เอส นะคะเครื่องยนต์สวยสดขาวสะอาดนะคะสะอาดนะคะสวยงามวับเลยนะคะไม่มีรอยสนิมไม่มีรอยซึมรอยหยดน้ำมันเครื่องไม่มีรอยขี้กากขี้เกลือเลยนะคะโอ้โหนี่คือตัวรถเดิมๆที่น้องจ๋านำมาเสนอแล้วก็นำมาส่งต่อให้ลูกค้าได้นอนชมรีวิวอยู่ที่บ้านกับครอบครัวกับภรรยานะคะเข้ามาชมกับน้องจ๋าได้เลยไม่ต้องเกรงใจปรึกษากันมาได้นะคะรถน้องจ๋าพร้อมขับนะคะถ้าซื้อสดน้องจ๋าขอเวลาสองชั่วโมงในการสปาและเตรียมรถเบิกภาษีพรบนะคะและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะมีบริการฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ลูกค้าหนึ่งปีเต็มนะคะทั่วประเทศหรือใครจองน้องจ๋ามาในคลิปนี้นะคะน้องจ๋าแถมประกันเครื่องเกียร์ฟรีมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะคะครอบคลุมสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการเลยนะคะลูกค้าสบายใจหายห่วงได้ซื้อรถกับน้องจ๋าเพชรยนต์นะคะคุ้มค่าคุ้มราคารถสวยราคาดีนะคะได้ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าประวัติดีนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมโทรเข้ามาค่ะ น้องจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ